เอาเท้าซ้ายข้ามเข่าขวา ยกแขนขวาขึ้น ยืดลำตัว ออปชั่นง่ายกอดเข่าไว้ค่ะ ใครไปต่อได้เอาศอกขัดเข่าซ้าย มือซ้ายวางไว้ด้านหลัง ยืดอก หายใจเข้า หายใจออกแล้วบิดทวิตลำตัว เปิดหัวไหล่ซ้าย หันหน้าไปมองข้ามไหล่ซ้ายไป สาม ยืดลำตัวตรงนะคะ สอง หนึ่ง ค่อยๆ คลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอาเท้าขวาข้ามเข่าซ้าย เท้าซ้ายพับเข้ามาใกล้ๆก้น ยกแขนซ้ายขึ้น ออปชั่นหนึ่งกอดเข่าไว้ ออปชั่นต่อมาเอาศอกข้ามเข่าขัดกันไว้ค่ะ มือขวาวางไว้ที่พื้นด้านหลัง หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกบิดลำตัว เปิดหัวไหล่ขวาหันหน้ามองไปด้านข้ามหัวไหล่ขวา ยืดลำตัวไว้ตลอดนะคะ สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆคลายค่ะ แล้วนอนหงายค่ะ นอนลงกอดเข่าซ้อนข้างนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยกศีรษะเข้าหาเข่าค่ะ ทีนี้ชี้เท้าสองข้างขึ้นไปหาเพดาน เอามือจับเท้าจากด้านในฝ่าเท้านะคะ Happy Baby หายใจเข้า หายใจออก แล้วใช้มือออดแรง กดเข่าลงไปหาพื้นทั้งสองข้าง หลังล่างค่ะ พยายามไม่ยกลอยนะคะ ให้ก้นติดพื้นนะคะ กดหัวเข่า พร้อมกับม้วนก้นกบ ม้วนหลังล่างลงไปหาพื้นค่ะ อย่าให้ยกลอยขึ้นมามากนะคะ สอง สาม สอง และหนึ่ง คลายท่าค่ะ กอดเข่าขวาไว้ค่ะ ยืดขาซ้ายไปด้านหน้า ดึงเข่ามาหาหน้าอก หายใจเข้าลึก หายใจออก ยกศีรษะไปหาเข่าค่ะ ลดลำตัวลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอาขากอดเข่าซ้ายค่ะ ดึงเข่าเข้ามาหาใกล้หน้าอกค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยกศีรษะขึ้น แตะเข่า เอาเท่าที่ไหวนะคะ แตะไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ แล้วค่อยๆลดลำตัวลง ตั้งเข่าสองข้างขึ้นมา ยกเท้าขวาข้ามขาซ้ายนะคะ แล้วเอาขาเกี่ยวด้านหลังพันกันไว้ค่ะ กางแขนสองข้างออกหายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าสองข้างไปทางซ้าย หันหน้ากลับไปทางด้านขวา เช็คหัวไหล่ขวาไม่ลอยขึ้นจากพื้นนะคะ เข่าสองข้างข้างไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะ สาม สอง หนึ่ง อย่าเพิ่งปล่อยขาค่ะ ขายังอยู่เหมือนเดิม กลับมาตรงกลางก่อนนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เอียงเข่าสองข้างไปทางด้านขวา หันหน้ากลับไปทางด้านซ้าย ไปที่แบนด้านซ้ายค่ะ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วปล่อยค่ะ เปลี่ยนข้าง เอาเข่าซ้ายข้ามเข่าขวา นั่งไขว่ห้าง และเอาสอดปลายเท้าระหว่างปลายเท้าค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเอียงเข่าไปด้านขวา หันหน้าไปทางด้านซ้าย บิดทวิตหัวไหล่ซ้ายชิดติดพื้นไว้นะคะ เข่าสองข้าง ไม่ติดพื้นได้ไม่เป็นไรค่ะ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วปล่อยขา อย่าเพิ่งปล่อยขานะคะ หายใจเข้า หายใจออกอีก บิดเข่าไปทางด้านซ้าย หันหน้ากลับไปทางขวา สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆกลับมาตรงกลางคลายท่าค่ะ แล้วเหยียดเท้าสองข้างไปที่มุมเสื่อค่ะ แขนสองข้างห่างออกจากลำตัวหนึ่งฟุต หงายหน้ามือขึ้น ฝ่ามือชี้ขึ้นไปหาเพดาน จัดปรับตำแหน่งของคอศีรษะให้สบาย ผ่อนคลายร่างกายของเราให้มากที่สุด ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องควบคุมลมหายใจแล้วนะคะ ปล่อยสบายๆ ปล่อยลมหายใจให้เป็นไปตามธรรมชาติ อยู่ในท่าสองเพื่อคูลดาวน์ร่างกายนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ ค่อยๆดันลำตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ ช้าๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ